ตั้งสติก่อนค่ะ ก่อนจะรับชมอะไรอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนสวยที่ปากหมาหมา เพราะฉะนั้นถ้าทนไม่ได้ รับไม่ได้ ปิดค่ะ ปิดค่ะ การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มก็ได้จ้ะอยู่กับ จี เอส แปดฮ่าฮ่ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้ะ ได้แล้วเอาเท่านั้น เล่นไม่เป็นไม่ต้องหัด ไม่ต้องเละไม่ต้องลอง ไม่ต้องยาก ไม่ต้องคัน นะคะ ไปไหนดีนะ อยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะคะ กูไม่เล่น มึงบอกให้ตายปากฉีกถึงหูกูก็ไม่เล่น กูพูดให้มันดูดีเฉยๆ เข้าใจตรงกันนะคะ ไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ ไม่มีที่ไปเลยค่ะ มา Doomsday Rampage อยู่กับ Doomsday Rampage นะคะ
Your destiny is at the end of this road. Don't stop.
มีคะแนนเข้ามาหนึ่งหมื่นครับ อยู่กับ เจ เอส แปดห้า เว็บตรงมาเลเซียมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ ถอนได้แน่ แต่ว่าจะแตกไหมไม่รู้
Fantastic.
ถึงได้บอกว่าไม่ต้องเล่นไง ดูเฉยๆพอ ให้กูเป็นแบบอลิสน้อยในแดนมหัศจรรย์ ดูน่ารักขึ้นมาเลยเห็นไหม ดูตัวเองตัวเล็กน่ารักขึ้นมาเลยอ่ะอลิสน้อยกับดินแดนมหัศจรรย์ ให้กูเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อน ดูน่ารักดูตัวเล็ก ซึ่งไม่ matching up กับหนังหน้าและอายุเลยค่ะโฮระโฮระสายไฟไม่ครบจ้ะ ไฟไม่ครบวงจรจ้ะ แล้วกูจะได้หมุนไปในชาตินี้ แล้วกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรในเกมนี้นี่ จี เอส แปดห้าห้าถอนได้แน่ กูรู้แค่นี้ล่ะ หลังจากนั้นกูไม่รู้แล้วมันจะแตกไหม มันจะแดกกูหรือเปล่า มันจะ โอ้สำเพ็งมะเร็งกินหีกูไหมอะไรอย่างเงี้ยกูไม่รู้กูตอบไม่ได้ แต่กูรู้ว่ามันถอนได้เพราะกูเล่นมาห้าหกปีแล้ว แค่นั้นเอง โอ้ยกู อืม จี เอส ตื่นลูกตื่นลูกกูเข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยนบ่ฮือ
Ha! Leave fear in the dust.
โอ้ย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  เฮียอะไรก่อน เฮียอะไรเอ่ย เฮียอะไรคะ เฮ้
Your speed, your rules.
เฮ้ อะไรเอ่ย ทำไมมันกดหายกดหายอย่างนี้วะ เอาอีเฮีย
Wow!
อืม
Leave fear in the dust.
เฮ้ยมึงสายไฟสามเส้นยังไม่ให้กูเหรอ
Fantastic!
เออเนาะ
Fantastic!
แฟนตาซี อุ๊ยอิชนีเปรต เฮ้ยมึงสายไฟ
Leave fear in the dust.
คือมึงจะต้องถูกด้วยสายไฟต้องครบด้วยนะ
Wow!
อ่ะครบแล้วสามเส้นมีกันและกันตลอดไป
<laughs> You're unstoppable!
ว้าว ก็ยังดีได้คูณห้า
Leave fear in the dust.
เพราะมันชั้นหนึ่งเนาะ ชั้นหนึ่ง first class อีดอก ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะฮะเราจะถอยลงมา เกมนี้ค่อนข้างยาก และกูเดินเข้ามาทำไมก่อน นั่นสิ กูเดินเข้ามาทำไมเอ่ยนั่นสิ มา
Stay crazy, stay alive.
โอ้หลุดไปแล้วอีแดง แล้วคูณสองด้วยนะชาชั่ว ขยับไปโดนคูณสิบให้กูซะหน่อยจะเป็นอะไรเอ่ยจะเป็นอะไรก่อนจะเป็นอะไรคะ
Leave fear in the dust.
เกมนี้เล่นใหญ่รัชดาลัยโดนแดกเช่นเม็ดเย็ดเป็ดแน่นอนอาการนี้ เห็นความมุ่งมั่นของแม่งแล้ว จ้ะ
Wow.
มันจะให้เลิศมันต้องแบบมีสายไฟห้าเส้นอ่ะมันจะไม่มีชั้นหนึ่งชั้นสองเลยนะมันขึ้นชั้นสามเลยและชั้นสามนี่คือแบบ คือเริ่มต้นที่คูณสามสิบน่ะสามสิบห้าสิบแปดสิบหนึ่งร้อย มันจะโหดเหี้ยมอำมหิตตรงนั้นตรงนี้มีเยอะมากมายดูไปก็ลากลากมันทุกตัว จ้ะ เฮ้ย กูอาจจะเข้าเกมผิดจริงๆนะนี่ แล้วชีวิตกูเปลี่ยนไปตลอดกาลน่ะ
The road is yours.
โอ้โหถ้ามันคืนทุนได้ก็บุญโขนะนี่อาการนี้ยากจังวะ ไม่น่าท้าทายมฤตยูนะกูนี่ เหมือนอยู่ดีไม่ว่าดีเอาหีมาทรมานน่ะ เฮ้ย จี เอส เว้ย สูเตือน มึงคืนทุนมาก็ได้กูไปจริงๆกูสัญญา ด้วยเกตของเนตรนารีเลยอะ เฮ้ยอาการมันเอาไม่ได้เลยนะนี่หามึง เฮ้ มึงก็ออกมาพักแล้วนะแล้วกูก็แบบ ละทิ้งมึงไปอ่ะกูไม่เข้ามาเหยียบนะเพราะกูมีความรู้สึกว่าแม่งคงเฮี้ยใส่กูแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเฮี้ยแน่ๆแล้วเป็นไงล่ะเออเฮี้ยจริงๆแหละ level up แล้วถูกสักกระชักกระดิดหนึ่ง
Done. Who's unstoppable?
ห้าสิบครับ
Fantastic.
แฟนตาซี มันถูกน้อยต่อยคูณห้าสิบก็เถอะ อืม อย่างน้อยถูกสักเอ็ดอะเท่าทุนที่ปั่นก็ยังดี มันไปถูกแหม่มสามตัวไงมันก็เลยได้ครึ่งหนึ่งของที่ปั่น ต่อยคูณห้าสิบก็ได้แค่ยี่สิบห้าเท่า อืม
Your speed,
จ้ะ
your rule.
ขึ้นชั้นสามนี่ยากมากเลยนะ สุ่มจนเกรงเยี่ยวปริบ เฮ้ยยังไงนี่ เอาไม่ได้อะอาการแม่งไม่ดีเลยว่ะ จริง กูนี่นะ
Wow.
อย่างนี้ไม่ต่อสายไฟเข้าไปล่ะ อย่างนี้ไม่ต่อสายไฟเข้าไปล่ะ
Fear in the dust.
เออเนาะสู เนาะ จะไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจ จ้า คืออีสัตว์ลูกอีเหี้ยลูกอีนอแตดลูกอีช้างเย็ด ลูกอีหนังหี โอ้ย มันขาดสายไฟเส้นหนึ่ง ห่าเหว
Leave fear in the dust. Wow.
โอ้โห อาการมันยากจังวะเกมนี้อ้าวแล้วยังไงอ่ะ อันนี้ก็แค่คืนทุนสามอันเหมือนนี่
You're unstoppable.
แล้วก็ไม่ขึ้นข้างบนด้วย เพราะสีแดงมันหลุดไปแล้วอย่างไวเลยรีบดันสีแดงลงไปข้างล่างเลย โอ้ย
Fantastic.
ยากว่ะ ไม่มีอาการเลยว่าเฮ้ยยากจังวะ โอ้โห เยี่ยม เฮ้ยมึง มันไม่มีนาทีกลับตัวเลยนะเว้ย เออ อื ม
Leave fear in the dust.
อยากท่าต่อไฟดีดีอีสัตว์ ให้สายต่อขั้วแบตมาไม่ครบอ่ะ
Wow.
เออ ลูกอีเหี้ย เนาะ เหี้ยพาหัวร้อนว่ะ พาหัวร้อนจริงนะเว้ย อืม
Leave fear in the dust.
ได้สิบเท่าจากเบ็ดเลยนะ แต่ให้ใส่ไฟเส้นเดียว ทำไมมึงกลัวโดนคูณหรือไง
Wow.
ยากจะไตหา หน้าหนังเห เอ้ย
Leave fear in the dust.
ขอหมุนหน่อยก็ไม่ได้ไอ้สัตว์ จ้า
Leave fear in the dust.
เออ เหนื่อย แม่เย็ดเอ้ย โอ้ไม่ได้หรอกว่ะ เอาไม่ได้หรอกดูอาการแล้วนี่ โอ้ กูยอมแพ้ เฮ้อ